โอ้ย ไฟมึงดับมาแบบมันมันเกือบจะชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย แม่งยังไม่มาเลยเว้ย คือเนี่ยคือถ้ามันดับแป๊บเดียวนะโอเคกูยังพอรับได้อยู่เว้ยแต่นี้แม่งใกล้จะถึงชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย เนี่ยตอนนี้มันยังดับอยู่เลยนะ มึงให้กูทำอะไรฮะ โอเคเดี๋ยวเอากูนี้แล้วกันนะคือนะแม่งเอ้ย YouTube ก็ไม่มี Roblox ก็ไม่มี เน็ตก็ไม่มีมึงให้กูทำอะไรฮะฮะ ตอบกูมาสิ แม่งระบายแล้วเป็นซอมบี้ดีกว่า แม่งเอ้ยอืม อืมฮ่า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 โอ้ยเกือบแล้วฮ่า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 ระบายอารมณ์สนุกจังเลยฮ่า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  เตะแม่งกระจอกว่ะแม่งไอ้ โอ้ย แม่งไอ้ตัวถือโอ้ย ไอตัวถือไม้แม่งอันตรายเนี่ยแม่งตีเข้าสองขีดเลย มากราบตีนกูกราบตีนกู เตะแม่งจนตายเลยดีกว่าไหม เอาโอ้ยแม่งเอ้ย กระจอกว่ะ ระบายอารมณ์ระบายอารมณ์ ยังไม่ตายนะ มันยังไม่โดนอีก มาไม่ก็มาอีกตัวมาเลยมาเลยกราบตีนกูเอ้ยเดี๋ยวไม่น่ายิงเลยกราบตีนกูกราบตีนกู ยืนขึ้นหาพ่อมึงเลยฮะกราบตีนบอกให้กราบตีนกูไงฮะ อย่าเสือกดิ อย่าเสือก อย่าเสือก อันนี้ก็อย่าเสือกด้วย อย่าเสือก อย่า อย่าเสือกเอ้ย ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว เฮ้ย ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว โอ้โหแม่งเอ้ย กูจะบ้าตายยังไงเนี่ยพัดลมเปิดแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดแอร์ก่อนนะโอเคบายนะจีจี